สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องนะคะฮักบ้านเกิดนะคะ มาดูส่วนผสมนะคะของทั้งไร่ที่ใช้นะคะ อันนี้ข้างขวดจะเขียนครึ่งขวดผสมน้ำ20 ลิตรนะคะ แต่ทางไร่เรานะคะ ชอบเข้มนะคะ ต้องเทไปทั้งขวดเลยค่ะ นี่นะคะ เทไปขวดหนึ่งนะคะ บางท่านนะคะ มันเล็กหรือว่า มันยังไม่แบบว่าแตกเยอะยอดยังไม่เยอะอย่างเงี้ยใช้ครึ่งขวดก็ได้นะคะ เพราะว่า ถ้ากลัวใบมันหยิกไหมอันนี้เป็นสารจับใบนะคะ ถ้าใครไม่มีนะคะ ใช้สไลด์แทนก็ได้ค่ะ จะป้องกันเพี้ยนะคะ แล้วก็ จะให้น้ำหมักเรา มีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่บนใบนะคะ อันนี้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วเราก็เติมน้ำไปเลยค่ะ เต็มถังนะคะ บางท่านนะคะที่ซื้อไปบางทีมันแต่ละสายพันธุ์จะไม่เหมือนกันนะคะ บางที มันอีกสายพันธุ์หนึ่งใบเขาจะแบบเหมือนอ่อนแอมันเล็กๆอย่างเงี้ย ก็จะเทไปแค่ครึ่งขวดพอนะคะ เราดูปริมาณนะคะ หรือไม่ถ้า บางทีเราผิดพลาดแบบว่า เราไปพ่นนะคะ อาจจะมีใบไหม้หรืออะไรไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็ฟื้นค่ะ แต่ว่า ถังฉีดนะคะ คือว่าอยากให้แยกนะคะ เป็นถังฉีดฮอร์โมน ยาฆ่าหญ้าหรือว่ายาคุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าแยกนะคะจะดีที่สุดนะคะ เพราะว่า สารเคมีหรืออะไรจะได้ไม่เจือปนนะคะ เวลาเราไปฉีดนะคะ ถ้าสมมุติใบไหม้เพราะว่าน้ำหมักเข้มข้นไปแบบนี้ฟื้นตัวเร็วค่ะ เดี๋ยวก็ขึ้นมาสวยนะคะ อันนี้ไม่มีปัญหานะคะ แต่ถ้าใบไหม้เพราะว่า ถังเคมีเจือปนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สารเคมีเจือปนอย่างเงี้ย มันก็จะมีผลกระทบต่อมันนะคะ กว่าเขาจะฟื้นตัวนะคะ แล้วก็อาจจะมีชะงักบ้างนะคะ คือแนะนำให้แยกคนละถังนะคะ คือแนะนำให้แยกคนละถัง อันนี้มันแอดมินเพจนะคะ อายุ 16 วันนะคะ แต่ว่าแฟนเขาชอบเข้มนะคะ ก็เลย ต้องเทไปทั้งขวดนะคะ อาจจะมีปฏิกิริยาแบบ เหมือนจะไหม้นิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่า เราจะได้แบบเพิ่มสารอาหารให้ครบเลย เพราะว่า 15 วันเราถึงจะฉีดทีนะคะ บางที 20 วันอย่างเงี้ยค่ะ ฉีดทั้งทีแฟนก็อยากให้แบบเข้มๆไปเลยค่ะ แต่ถ้าลูกเพจนะคะ ยัง ยังไม่คุ้นชินนะคะ ก็แนะนำให้เทไปครึ่งขวดพอนะคะ ครึ่งขวดพอค่ะ เราไม่ต้องเทแบบทั้งขวดเหมือนแอดมินนะคะ แล้วแต่ความถนัดนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้าอาจจะมีใบไหม้นิดหน่อย ถ้าใครเททั้งขวดตามแอดมินนะคะ แต่ว่าก็คือถังคนละถังนะคะ เวลาฉีดนะคะ ไม่มีปัญหาค่ะ ไม่มีปัญหาที่ว่ามันจะชะงักนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็น NC 100% นะคะ เราไม่ได้ผสมเคมีหรือว่าปุ๋ยเกล็ดแต่อย่างใดนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากผสมปุ๋ยเกล็ดหรือว่าเคมีอื่นๆในทางใบสามารถใช้ได้ไหมใช้ได้ค่ะ แต่แนะนำอย่าใช้เยอะนะคะ เพราะว่าน้ำหมักของเราก็คือเข้มข้นอยู่แล้ว เรามีส่วนผสมที่ทำให้บำรุงดิน ไม่ใช่แต่ว่าน้ำหมักมูลสุกรอย่างเดียวนะคะ แต่เป็นอินทรีย์ 100% ค่ะ ไม่ผสมปุ๋ยเกล็ดให้ลูกค้านะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากผสมเองก็สามารถใช้ได้ค่ะ แต่ว่าก็อย่าผสมเยอะนะคะ เพราะว่าปุ๋ยน้ำหรือว่าปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยเคมี ล้วนมีผลต่อหน้าดินทั้งสิ้นนะคะ แอดมินก็เลยไม่ได้ผสมให้นะคะ ไปตามขวดนะคะ เพราะว่าแอดมินชอบใช้อินทรีย์นะคะ เพราะว่าอินทรีย์จะทำให้ดิน แล้วก็ดินร่วนสมบูรณ์นะคะ ก็คือว่าเราก็จะสะสมสารอาหารไว้ในดิน ไม่ทำให้หน้าดินแข็งดินเสื่อมดินดานอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราใช้อินทรีย์นะคะ เนี่ยค่ะ ประโยชน์ของอินทรีย์นะคะ และว่าปุ๋ยเคมีเราจะใช้ช่วง4 เดือนได้นะคะ ก็คือเราจะใส่รอบเดียวนะคะ ช่วงฝนตกตอน4 เดือน เขาเรียกช่วงระเบิดหัวนะคะ จะใส่ไม่เน้นยี่ห้อนะคะ ก็ท้ายเยอะๆหน่อยอะไรอย่างนี้ค่ะเพราะว่าเราก็ฉีดอินทรีย์เปิดทางแล้วนะคะ เปิดทางให้ดินเขาแบบร่วนซุยรับสารอาหารแล้วนะคะ ก็คือว่าเราก็จะใช้เคมีครั้งเดียวนะคะ ประหยัดต้นทุนนะคะแต่ถ้าใครไม่ใช้เคมีก็คือว่าเราก็ฉีดน้ำหมักไปตลอดได้ไหมได้ค่ะ มีหัวเหมือนกันค่ะ แล้วก็ใหญ่ด้วยนะคะอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับความขยันแล้วก็ความเอาใจใส่ของคนทำมันนะคะ ถ้าเราเอาใจใส่ทำดีแล้วก็เหมือนกับว่าเราขยันดูแลทั้งหญ้าทั้งต้นมันแอบมาดูเขาความเปลี่ยนแปลงแล้วก็การดูแลรักษาล้วนมีผลต่อต้นมันทั้งสิ้นนะคะ จะหัวดกหัวใหญ่อยู่ที่เราดูแลนะคะ ปีหนึ่งเราทำแค่ครั้งเดียวนะคะ ก็เราก็ต้องทำให้เต็มที่ลงทุนให้เต็มที่นะคะ เราจะได้ผลผลิตที่ดีนะคะ อันนี้แปลงนี้ของแอดมินนะคะ 16 ไร่นะคะ 16 ไร่ได้100 กว่าตันนะคะ อาจจะไม่มากหรือว่าอะไรเท่ากับคนอื่น แต่ถามว่า ถือว่าประสบผลสำเร็จนะคะ เพราะว่าแอดมินไม่ได้ลงทุนเยอะนะคะ ก็คือใส่ปุ๋ยแค่15 สอบนะคะ15 สอบก็คือช่วงระเบิดหัว15 สอบนะคะ ไม่ได้ใส่เกินนี้นะคะ ก็คือลงทุนแค่นี้นะคะ ไม่ได้ใส่2 รอบ3 รอบหรืออะไร แล้วก็อาศัยสีน้ำหมักเอา บางทีก็ ปีที่แล้วนะคะ ใส่แค่13 สอบนะคะ ปีที่แล้วใส่แค่13 สอบ แต่ว่าเราฉีดน้ำหมักน้อยหน่อยก็คือ2 รอบ ปีนี้ว่าจะเน้นสัก4 รอบนะคะ ถ้า4 รอบมันก็จะได้เพิ่มขนาดหัวได้นะคะ สัก 4-5 รอบนี่ยิ่งดีเลยค่ะ ถ้าใครมีโดรนก็บินได้นะคะ ใช้โดรนบินก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้บันทึกวิดีโอวันที่ 27 เมษายนนะคะ 2565 นะคะ พิกัดบ้านคำสง่านะคะ ตำบลหนองนกทา อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลนะคะ มันสายพันธุ์ระยอง 72 นะคะ ถ้าใครสนใจน้ำหมักก็ แอดมินจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ในใต้เพจนะคะ ใต้วิดีโอนะคะ ช่องทางการติดต่อไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรเพจแล้วก็ Facebook นะคะ สั่งเข้ามาได้นะคะ น้ำหมักมูลสุกรนะคะ น้ำหมักธรรมดาธรรมดาที่ไม่ธรรมดานะคะ ให้หัวมันดกๆค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ